ประชาธิปัตย์เมื่อวานที่ผ่านมาเรามีจุดยืนเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่า
ก็ขอเรียนว่าการลงมติเมื่อวานนะครับประชาธิปัตย์ลงมติ ไม่เห็นด้วยกับการให้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่งของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และก็เป็นเงื่อนไข ตั้งแต่ ก่อนเข้าร่วมรัฐบาล ว่าขอให้รัฐบาลได้ บรรจุเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล และรัฐบาลก็ได้บรรจุเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไว้เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภาแล้ว ประกอบกับ เมื่อมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญในสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาพิจารณาศึกษาประเด็นที่ควรแก้รัฐธรรมนูญก็ได้มีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ได้มีการกำหนดประเด็นทั้งหมดชัดเจนแล้วว่า ควรแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และจัดให้มีสสรขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าได้มีการดำเนินการมาโดยลำดับและมาถึงขั้นที่ พรรคร่วมรัฐบาล ได้มีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาแล้วโดยมีหลักการก็คือให้แก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และมีการจัดตั้งสสรขึ้นมาโดยไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่การพิจารณาประชาธิปัตย์ก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปตั้งกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาก่อนรับหลักการอีกเพราะประเด็นต่างๆในการแก้ไขมีความชัดเจนในตัวของมันแล้วถึงขั้นพรรคร่วมรัฐบาลได้เสนอร่างแก้ไขแล้วควรจะดำเนินการให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบในการ รับหรือไม่รับในวาระที่หนึ่งได้เลยและถ้ามีความต้องการจะไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ในขั้นแปรยติในวาระที่สองได้อยู่แล้วเพราะนั้นจึงเป็นที่มาที่ประชาธิปัตย์ ลงมติไม่เห็นด้วยกับการ ให้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาก่อนรับหลักการนะครับ และเหตุผลอีกประการหนึ่งกรณีที่ เมื่อมีการตั้งกรรมาธิการ โดย หลังจากเสียง ให้มีการตั้งกรรมาธิการชนะประชาธิปัตย์ก็ยอมรับเสียงส่วนใหญ่ นะครับเพราะนั้นจึงเป็นที่มาที่เมื่อ เสียงส่วนใหญ่เห็นคนตั้งกรรมาธิการประชาธิปัตย์ก็ได้ตั้งกรรมาธิการเข้าไปร่วมในการดำเนินการซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักการขั้นพื้นฐานในการปฏิบัติในสภามาตลอดอยู่แล้วเพราะว่า ไม่ว่ากฎหมายฉบับไหน จะแพ้หรือจะชนะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราในกรรมาธิการโดยการตั้งตัวแทนเข้าไปเป็นกรรมาธิการนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับไหนลงมติแพ้ก็จะไม่ไปตั้งกรรมาธิการไปร่วมประชาธิปัตย์ก็ถือหลักอันนี้ก็เลยตั้งกรรมาธิการเข้าไปร่วมดำเนินการและก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปด้วย ในการที่จะช่วยผลักดันให้การแก้รัฐธรรมนูญนั้นประสบความสำเร็จให้จงได้ ตาม จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ครับ ก็คงชัดเจนนะ ขอบพระคุณครับ